เหมือนมีข่าวว่า
ว่า มิ้นท์ชาลิดาเสียบพรีเซนเตอร์แทนเรา
ไปเสียบแทน เออ
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะใช่ค่ะงานใครก็งานมันค่ะใช่
มีทราบข่าวบ้างหรือเปล่าเอ่ยมินว่าแบบมีการเสียบแทนหรือว่าเปลี่ยนตัว
ไม่ทราบไม่ทราบไม่ไม่เคยได้ยินว่าแข่งกันด้วยค่ะ
อือหือ
ใช่เป็นข่าวลือค่ะ
อืมต้องมีจะไปถามผู้ใหญ่ไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบ
ใช่ ไม่มีค่ะ
แต่
อืมไม่มีค่ะใช่
แต่แต่งานพรีเซนเตอร์เราก็ยังมีครบเหมือนเดิมไม่ได้มีตัวไหนหลุดไป
ยังมีค่ะแล้วก็จะมีตัวใหม่ออกมาให้ติดตามเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ไม่ได้มีโดนถอดไปสักตัวหนึ่งใช่
ไม่ได้มีตัวไหนหลุดไป
ไม่มีไม่มีค่ะใช่ค่ะยังเหมือนเดิมค่ะ
ไหมคะอืม อืม อ่างงไหมคะว่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ
กับมินนี่เคย
เอ่อก็คงเป็นการเข้าใจผิดมั้งคะใช่ก็ไม่ได้มีคือในรุ่นรุ่นมินก็ไม่ได้มีแค่มิน
ว่าพี่ อือหือ อืม
ใช่มีหลายคนค่ะแล้วก็เปรียบเทียบกันมาหลายรายแล้วค่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรเลย
กับมินคุยกันไว้ก่อนแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นมินอยู่แล้ว
แต่ไม่กลัว
รู้จักกันอยู่แล้วค่ะใช่อยู่ร่วมวงการเดียวกันเราทำงานด้วยกันค่ะ
อืม
กับมินนี่รู้จักกัน
รู้จักกันค่ะ
ไม่กลัวโดนโยงเกาเหลา
เออ เกาเหลาอะไร
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวเลยค่ะเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์มากเลยถ้าจะเกิดโยงเกาเหลากับน้องเพราะว่าน้องน่ารักมาก
ใช่ไหมคะ อืม อืม
เออ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
มินค่ะมันมีกระแสในอินเทอร์เน็ตว่าเราเหมือนแบบว่าเป็นนางเอกตกกระป๋องเพราะแบบรับงานอีเวนต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกินรับงานอีเวนต์เยอะเกินไปอย่างเงี้ยเลยแบบทำให้เป็น
มินไม่รับเยอะเลยนะ
มีผลกับเราอืม
ไม่เกี่ยวค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าละครเรื่องนี้มินล็อกมาปีหนึ่งแล้วค่ะใช่เพราะฉะนั้นมินรับเรื่องอื่นไม่ได้แล้วเพราะรอเพราะรอคิวพี่เวีย
อืม อืม อืมกลัวมีคนจะแบบว่าปล่อยข่าวแบบนี้มาเพื่อ
ใช่ค่ะ
discredit เราหรือเปล่า
ไม่กลัวหรอกค่ะเพราะเราก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วค่ะใช่เพราะว่าของแบบนี้มันอยู่ที่ผลงานค่ะ
อืม
อืมแต่เราแบ่งเวลา
อ่า
ก็จะเห็น
ชัดเจนแล้ว
เราแบ่งเวลาชัดเจนและอีกอย่างมินก็เรียนด้วยค่ะเห็นใจกันนิดนึงเนาะ
อืมแสดงว่าปกติที่เรารับอีเวนต์นี่ก็ไม่มีผลกับละครที่ถ่าย
ใช่ ใช่ถ้าตามอินสตาแกรมจะเห็นว่ามินหนักเลยค่ะช่วงนี้มีมีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนช่วงที่ผ่านมาเจอพี่ตุ๊กตาเขาเองก็ชมเรากับพี่เวียว่าเหมือนแบบความประพฤติดีอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่มี
ใช่เราเราเราพยายาม balance เวลาของเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็
อืม
มันคือการให้เกียรติของการทำงานแล้วก็คืออะไรที่ผู้จัดการบอกหรือว่าเออผู้ใหญ่บอกได้เราก็ได้อะไรที่เขาไม่โอเคเราก็ไม่โอเค
เหมือนงานกับเรียนเป็นหลักเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะงานกับเรียนเป็นหลัก
อ่ะมินค่ะขออนุญาตถามอีกนิดนึงมันมีข่าวลือมาว่าเหมือนเราไม่ค่อยพอใจเรื่องที่เราไม่ได้ค่อยไม่ได้เล่นเรื่องบ้านทรายทองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เลยค่ะ
เออ
ไปได้ยินมาจากไหนคะใช่มินมินถือว่ามินถือว่าบทละครทุกบทเนี่ยเป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
มันมี
อืม
ไม่ว่าบทไหนเราก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
มีคนบอกว่าเหมือนเรา
แอบเสียดายไหม
เหมือน
เหวี่ยงด้วยตอนให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียดายหรือเปล่าครับ
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
เหมือน เหมือนในหนังสือมันก็เขียนว่าเหมือนเราก็รับอีเวนต์เยอะเกินไปจนแบบถูกถอดไปอันนี้
ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะใช่ค่ะใครอยากพูดอะไรก็ได้ค่ะ
เสียดายไหมครับที่อาจจะไม่ได้เล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใครเล่นก็ดีค่ะใช่แล้วก็เรื่องบ้านทรายทองก็เป็นบทที่ทำมาหลายยุคหลายสมัยแล้วค่ะก็เป็นบทที่เอ่อค่อนข้างขลังอยู่แล้วใครเล่นมินว่าก็ก็ดีหมดแหละค่ะใช่
ตั้งแต่เข้าอ่าตั้งแต่เหมือนแบบว่าเข้าวงการมาเรายังไม่เคยโดนข่าวเหวี่ยงเลยแต่ว่าพอแบบอย่างล่าสุดเนี้ยโดนข่าวเหวี่ยงเรารู้สึกไงบ้าง
ไม่เคยอ่านเลยนะคะมีเหรอคะ
อืม อืมอืม
ที่ไหนคะ
ที่แบบเหมือนไม่ให้สัมภาษณ์เหวี่ยง
ไม่ ไม่เคยไม่ให้สัมภาษณ์
อืม งงไหมคะว่าแบบเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ทั้งที่เราก็ไม่เคยเหวี่ยง
เราใช่เราไม่เคยเหวี่ยงถ้าใครเห็นมินเหวี่ยงก็ก็คงเป็นอะไรที่แปลกมากเลยค่ะใช่เพราะตั้งแต่เข้าวงการมาสี่ปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเพราะว่ามินถือว่าเราทำงานร่วมกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะเราทำงานให้เกียรติกันและกันแล้วก็ไม่เคยเดินหนีแล้วก็ไม่เคยไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
อืม
แต่หลายหลายๆคนก็มองว่าเมื่อแบบดังขึ้นมีชื่อเสียงขึ้นก็แบบอาจจะเรื่องเยอะ
อืม
เริ่มมี
ขึ้นนิดนึง
เหรอคะก็ถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามีการเข้าใจผิดก็ขอโทษแล้วกันเนาะใช่ค่ะเราก็เราก็ยืนอยู่ตรงนี้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
อืม อืม